อ่ะสวัสดีครับอ่ะเรามาต่อเมื่อกี้ก็หยุดไว้หน่อยนึงนะครับเป็นท่อนๆเวลาดูเนี่ยคือผมลองอัดยาวๆเลยนักศึกษาบางคนบอกโอ้ดูเบื่อ นะครับก็ให้ดูเป็นท่อนๆ เออเราดูไปแล้วสองอันก็คือการกระจายอย่างเสรีแล้วก็กระจายแบบให้รัฐเข้าไปควบคุมทุกอย่างแบบสุดโต่ง นะครับแล้วก็ดูดูไปสองอย่างแล้ว เอ่อในกรณีที่สามนะครับนะมันมีนักคิดคนหนึ่งชื่อ จอห์นรอลส์นะครับนะมีนักคิดคนหนึ่งชื่อจอห์นรอลส์ นะชื่อจอห์นรอลส์ รอลส์เนี่ย เป็นนักคิดอเมริกันนะครับเป็นนักคิดอเมริกันอยู่ในช่วง งานของเขาเนี่ยเขียนออกมาชื่อเรื่อง Theory of Justice นะครับนะชื่อเรื่อง Theory of Justice เป็นงานชิ้นสำคัญของของจอห์นลอ นะครับสำคัญมากนะ แล้วก็จอห์นรอลส์เนี่ยเป็นนักคิดที่โด่งดังด้วย นะจอห์นรอลตีพิมพ์งานออกมาชิ้นหนึ่ง ชื่อ Theory of Justice ในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง คือผมจะพูดอย่างนี้ ในบริบทอ่ะผมจะพูดหัวข้อของบริบทก่อน งานชิ้นเนี้ยนะจอห์นรอเสนอออกมา ในลักษณะ ที่ว่า นะครับนะจอห์นรอเสนอมามาในลักษณะที่ว่า รัฐเนี่ยควรจะเข้าไปกระจายทรัพย์สินควรเข้าไปจัดการ อะไรบางอย่างแต่อย่างน้อยที่สุดรัฐไม่ควรเข้าไปควบคุมเลย แต่กระนั้นก็ตาม นะครับตามตามวิธีคิดแบบเนี้ยนะ รัฐก็ไปแทรกแซงบางอย่างเพื่อช่วยให้คนที่ด้อยโอกาสคนยากจน นะ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เป็นไปตามจะพูดว่าไงดีนะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตาม ให้เขาสามารถแข่งขันได้เพราะในระบบทุนนิยมปกติเนี่ยเวลาแข่งขันกันเนี่ยคนที่แข่งขันกันเนี่ยมันก็จะมีคนที่มีความสามารถกับคนที่ที่ความสามารถน้อย ใช่ไหมอ่านะครับมันก็จะมีคนที่ที่มีความสามารถมากกับคนที่มีความความสามารถน้อยรอลส์เนี่ย ก็เสนอว่าเออรัฐควรจะเข้าไปกระจายแต่วิธีการถ้าคุณพูดเฉยๆเนี่ย นะถ้าถ้าคุณพูดเฉยๆเนี่ย มันก็จะ ฟังดูก็เออแล้วยังไงอะแต่วิธีการนำเสนอของรอลส์เนี่ยมีระบบระเบียบมากนะครับในช่วง หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เนี่ยผมจะอธิบายบริบทก่อน นะครับของของของจอห์นรอเนี่ยนะผมจะอธิบายบริบทก่อนบริบทของรอลส์เนี่ยนะ R A W L S นะชื่อจอห์นรอคนในรูปภาพที่ผมขึ้นสไลด์คนดูเนี่ย บริบทของ หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ คือเป็นบริบทที่ คนด้อยโอกาสทางสังคมเนี่ยพยายามลุกฮือขึ้นมา ในสังคม คุณบอกเอ้าอเมริกานี่มันเป็นสังคม หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ นี่ก็ช่วง เอ่อ สองพันห้าร้อยสิบ ก่อน สองพันห้าร้อยยี่สิบ อะไรช่วงนั้นน่ะนะครับนะคือช่วงนั้นน่ะ คือ คนด้อยโอกาสในสังคมอเมริกันคือใครคือคนผิวสี คนผิวดำอ่ะนะครับนะแต่เราจะไม่เรียกในภาษาอังกฤษว่าว่า black people นะ อืมเราเราจะไม่เรียกว่า black people นะครับนะเราจะไม่เรียกว่า black people black people เนี่ยเวลาคุณไปเรียกเนี่ยเขาจะบอกว่าคุณไอ้เหยียดสีผิวนี่ว่า discrimination นี่ว่า นึกออกไหมคือคุณบอกเอ้าอเมริอาจารย์อเมริกันมันเลิกทาสไปตั้งนานแล้วไม่ใช่หรอ นะครับตั้งแต่สงครามกลางเมืองอ่ะ ใช่ไหมแต่ในความเป็นจริงเนี่ยนะครับในความเป็นจริงแม้ว่าเลิกทาสก็จริงอยู่ นะแม้ว่าแม้ว่าจะมีการเลิกทาสก็จริงอยู่แต่ คนผิวสีคนผิวดำเนี่ยก็จะถูกกดขี่ นะครับนะคนผิวสีคนผิวดำเนี่ยก็ยังก็ยังคงถูกกดขี่อยู่ นะครับนะก็ยังถูกกดขี่อยู่ใน ในอะไรอ่ะในสังคมเช่น นะในอเมริกาเนี่ยนะในช่วงหนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าก่อนหนึ่งเก้าหกศูนย์เป็นต้นมาเนี่ยแม้ว่าคุณคนผิวดำจะได้รับการ ให้มีสิทธิ์มีเสียงทำมาหากินได้แต่ในทางหนึ่งในทางปฏิบัติในทางสังคมเนี่ยในอเมริกาเนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าการแบ่งแยกแต่เท่าเทียมกัน ฟังแล้วตลกไหม เออคือจะไม่รวมกันระหว่างคนผิวดำกับคนคนผิวขาว นะ จะไม่จะไม่รวมกันระหว่างคนผิวดำกับคนคนผิวขาวถามว่าทำไม นะครับถามว่าทำไม เช่นอ่าเช่นดีกว่านะ เดี๋ยวจะตอบว่าทำไม คุณไปโรงเรียนคุณก็ต้องไปเรียนในโรงเรียนของคนผิวขาว นะส่วนคนผิวดำคุณก็ต้องไปเรียนโรงเรียนผิวดำคือห้ามเรียนรวมกันอ่ะแป๊บนึงนะ อ่ะเดินไปหยิบน้ำมานะครับคือคนผิวดำเนี่ยก็ต้อง ก็ต้องไปอยู่ในโรงเรียนของของคนผิวขาว อ่ะผิวดำก็อยู่โรงเรียนผิวดำผิวขาวก็อยู่ผิวขาวคือไม่เรียนรวมกัน โรงหนังเวลาดูเนี่ยนะครับโรงหนังเนี่ยเวลาดูเนี่ยก็ดูแยกกัน นะ ดูแยกกัน นะครับจะจะไม่นั่งสเปะสปะเหมือนทุกวันนี้ไม่ใช่ ขึ้นรถบัสเนี่ย นะครับนะขึ้นรถบัสเนี่ย คนผิวขาวก็นั่งข้างหน้า คนผิวดำนั่งข้างหลัง ถ้ารถเต็มให้คนผิวขาวขึ้นก่อน นึกออกไหมคือมันแบ่งแยกกันแบบชัดเจนอ่ะเขาเรียกว่าการแบ่งแยกแต่เท่าเทียมกันคือใช้มาโดยตลอดเพิ่งยกเลิกในช่วงเจ็ดสิบเนี่ยเนี่ยสองพันห้าร้อยสิบ สองพันห้าร้อยยี่สิบ เมื่อไม่นานมาเนี่ยคุณอย่าคิดว่าสังคมอเมริกันที่ดูเหมือนว่าเสรีในยุคปัจจุบันเนี่ย มันจะ เป็นเหมือนนะครับมันจะเป็นเหมือน ในสังคมปัจจุบันอะนะมันไม่ได้เป็นอย่างนี้มาตลอดนะครับมันมัน มันแบ่งแยกอะนะครับนะมากไปกว่านั้นผู้หญิงก็เหมือนกันในสังคมอเมริกันเนี่ยผู้หญิงก็ก็ไม่ได้มีสิทธิมีเสียงอะไรมากนักแม้ว่าคุณเป็นผู้หญิงผิวขาวก็ตามนะครับคือเป็นสังคมชายเป็นใหญ่อะนะครับสังคมสังคมชายเป็นใหญ่พอเป็นดังนั้นปุ๊บนะครับพอเป็นดังนั้นปุ๊บไอ้สังคมแบบเนี้ย นะ ภายใต้บริบทของของสังคมแบบเนี้ย มันจึงเกิดการเคลื่อนไหว โดยเฉพาะในช่วงหนึ่งเก้าหกศูนย์เนี่ย นะครับเป็นขบวนการใหญ่เลยเขาเรียก movement ที่ใหญ่เลยก็คือ นี่ยังไม่ลงชีวิตจอห์น รอนะยังไม่ยังยังยังไม่ได้พูด ความคิดอะไรของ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 รอลส์นะ แต่ในทางหนึ่ง นะแต่ในทางหนึ่ง ก็เกิดขบวนการครั้งใหญ่อย่างที่คุณรู้จักคือมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์จูเนียร์นะต้องมีจูเนียร์ด้วยถ้าเกิดมาร์ตินลูเทอร์คิงเฉยๆเนี่ยนี่คือคนเยอรมันที่ปฏิรูปศาสนาคนละคนกันนะครับตอนนี้ต้องมีจูเนียร์ด้วยนะมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์เป็นพระแต่เป็นพระเหมือนกัน มาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์เนี่ยก็นำคนผิวดำคือเรียกร้องความเท่าเทียมกันว่าทำไมไอ้คนผิวขาวกับคนผิวดำอยู่ไม่ได้วะไอ้คนผิวดำไม่ใช่คนเหรอ นึกออกไหม เออ นะครับนะแล้วทำไมถึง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 อยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับทำไมถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้มันมีปัญหาอะไร นะครับมันมีปัญหาอะไร ดังนั้นเอง ก็เกิดขบวนการครั้งใหญ่นอกจากนั้นในช่วงหนึ่งเก้าหกศูนย์ถึงหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์จริงหนึ่งเก้าห้าศูนย์เป็นต้นมาเนี่ย มันมีสิ่งที่เรียกว่าสงครามเวียดนามคุณ นะสงครามเวียดนามสงครามเวียดนามเนี่ย อันนี้ผมจะเล่าเป็นเชิงอรรถนะ สงครามเวียดนามเนี่ยเป็นสงเป็นหนึ่งในสงครามย่อยที่อยู่ในในในยุคของสงครามเย็นเดี๋ยวคุณจะได้เรียนในพวกวิชาเอเชียวิชาอะไรเงี้ย นะครับนะเป็นวิชาย่อย นะครับนะเดี๋ยวคุณได้เรียน ไอ้สงครามเย็นเนี่ย มันเป็นสงครามที่เกิดขึ้นที่เราเรียกตั้งแต่หลังสงครามโลกจนถึงช่วงหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง คือสู้กันระหว่างโลกเสรี ที่นำโดยสหรัฐอเมริกา กับคอมมิวนิสต์นะครับนะ กับคอมมิวนิสต์ก็ มีสองส่วน นะครับนะมีมีอยู่สองฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็คือฝั่งฝั่งโลกคอมมิวนิสต์ที่นำโดย รัสเซีย นะครับที่นำโดยรัสเซีย นะหรือปัจจุบันก็คือ โซเวียตนะครับที่นำโดยโซเวียต นะ พอพอเป็นดังนั้นนะครับนะพอเป็นดังนั้นแล้วเนี่ย ก็เป็นสงครามที่สู้กันสงครามแรกๆที่เกิดขึ้นนะครับสงครามแรกๆที่เกิดขึ้น ของสงครามเย็นเนี่ยก็คือพวกสงครามเกาหลีเกาหลีเหนือเกาหลีใต้รบกันใช่ไหมครับนะสงครามเกาหลีเหนือเกาหลีใต้รบกันคืออเมริกาเนี่ยมียุทธศาสตร์ นะครับนะอเมริกาเนี่ยมีมียุทธศาสตร์ ก็คือ วิธีคิดที่ว่าเออเราจะต้อง นะ ป้องกันหรือปราบปรามคอมมิวนิสต์ ไม่ให้คอมมิวนิสต์เนี่ย นะครับนะ แพร่กระจายไป นะไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้คอมมิวนิสต์แพร่กระจายไปฉะนั้นวิธีคิดนะครับนะฉะนั้นวิธีคิดของของพวกยุคสงครามเย็นเนี่ย ก็คือวิธีคิดที่ว่า นะ เราจะต้องไม่ให้คอมมิวนิสต์เนี่ยแพร่กระจายเหมือนโควิดอะคุณคุณอยู่ไปคุณไปอยู่ใกล้ใครเนี่ยคุณก็ติดคนนั้นไอ้วิธีคิดของสงครามเย็นของอเมริกาคือป้องกัน นะไม่ให้คอมมิวนิสต์แพร่กระจายไปโอเคสงครามเกาหลีมันจบก็โดยการที่แบ่งเส้นขนานเกาหลีเหนือเกาหลีใต้ ใช่ไหมอ่าแบ่งกันเป็นสองอย่างก็คือพวกเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ พอพอเป็นดังนั้นปุ๊บนะครับพอเป็นดังนั้นปุ๊บเนี่ยไอ้พวก ไอ้พวกเกาหลีเหนือเนี่ยนะก็ไม่ไม่เขาเรียกอะไร ไม่แพร่กระจายลงมานี่ที่เกาหลีใต้ก็เหมือนเหมือน ไม่ให้เชื้อโรคมันแพร่ขยายได้สำเร็จอะนะครับไม่ให้ไม่ให้ไม่ให้เชื้อโรคมันแพร่กระจายได้สำเร็จพอ พอเป็นดังนั้นเนี่ยนะครับนะพอเป็นดังนั้นเนี่ย มันก็มีการแพร่กระจายของคอมมิวนิสต์ในที่ใหม่ก็คือในในในเวียดนาม นะครับก็คือในเวียดนาม ในเวียดนามเนี่ยมันก็มีเหมือนเดิมเลยก็คือเป็นเป็นเวียดนามเหนือ เวียดนามใต้ นะ เป็นเวียดนามเหนือเวียดนามใต้ อเมริกาเนี่ย ก็ เข้าไป จัดการนะครับโดยส่งทหารจำนวนมากเนี่ยเข้าไปยันไว้ที่ ที่ เวียดนามใต้เพื่อไม่ให้พวกคอมมิวนิสต์เนี่ย แพร่กระจาย นะครับนะ ดังนั้นเอง นะครับนะดังนั้นเอง ก็มีการส่งทหารจำนวนมากและทหารที่ถูกส่งไปส่วนใหญ่เป็นคนผิวสีหรือคนผิวดำนะครับนะที่ส่งไปจำนวนมากเนี่ยก็คือพวกพวกคนผิวสีหรือว่า พวกคนผิวดำถามว่าทำไมอ่ะทำไมถึงมีการส่งพวกคนคนผิวดำไปจำนวนมากเพราะว่าเวลาอเมริกันเนี่ยนะใช้วิธีการเกณฑ์ทหารหรือว่าจ้างไปรบเนี่ยก็จะมีการสัญญิงสัญญากัน นะครับก็จะมีการสัญญากันว่าเออ นะเราจะ ยังไงดีเราจะ ถ้าคุณกลับมาไปรบสามปีสองปีเนี่ยนะครับกลับมาแล้วเนี่ยนะกลับมาแล้วเนี่ย จะได้ส่งเรียนมหาลัยบ้างหรือว่าถ้าเกิดตายก็พ่อแม่จะได้เงินก้อนบ้างหรืออะไรก็ว่าไปนึกออกไหม อ่ามันก็ เป็นลักษณะแบบนั้น นะก็มีการสัญญงสัญญิงสัญญาไป นะเป็นลักษณะแบบนั้น พอพอเป็นดังนั้นแล้วเนี่ย นะพอเป็นดังนั้นแล้วเนี่ย คนรวยมันไม่ไปอยู่แล้วนะครับแล้วมันมีกฎหมายอันนึงออกมาคือถ้าใครเรียนมหาลัยอยู่เนี่ย นะ ไม่ต้องไปไม่ต้องไม่ต้องถูกส่งไปเวียดนามฉะนั้นการที่เรียนมหาลัยได้ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยคุณจะต้องมีมี เงินมหาศาลจำนวนหนึ่งเลยแหละเพราะการเรียนมหาลัยมันไม่มีรามคำแหงนี่นะครับนะหรือว่า มหาลัยค่าแรงถูกค่าค่าจ้างถูกที่ที่รัฐบาลจ่ายให้ นึกออกไหม พอเป็นดังนั้นแล้วนะครับนะพอเป็นดังนั้นแล้วเนี่ย คนที่ถูกส่งไปก็คือคนผิวดำ นะ นอกจากปัญหาเรื่องคนผิวดำแล้วก็มีปัญหาพวกเอ่อ คนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีรสรสนิยมทางเพศ แบบอื่นที่ไม่ใช่ชายชายกับหญิงหญิงกับชายอะไรแบบนี้อาจเป็นชายชายหญิงหญิงหรืออย่างอย่างอื่นไอ้พวกนี้ก็จะถูกกีดกันวิธีคิดของในยุคนั้นก็คือเฮ้ยคุณ นะ คุณเป็นโรคอ่ะคือสมัยนั้นนะเขาสมัยนี้คุณไปพูดพวกนั้นเป็นโรคนี่คุณโดนลุมเติบนะคือสมัยก่อนมีวิธีคิดว่าเออคุณมีความผิดปกติคุณต้องไปหาหมอคือเราเราก็รู้แล้วในปัจจุบันไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปหาหมอไง คุณไม่ได้เป็นอะไรมันเป็นรสนิยมเหมือนคุณชอบใส่กางเกงยีนกับใส่กางเกงสแลกอะนะครับนะก็ก็เป็นแบบนั้นไป นะครับก็เป็นแบบนั้นไป ดังนั้นเอง นะ มันก็จึงมีการรวมขบวนกันเนี่ยนะในในในช่วงเวลานั้นนะนะมีการรวมรวมตัวกันอย่างมหาศาล นะครับเพื่อผลักดันให้ออกกฎหมายนะครับที่มันเท่าเทียมกันยกเลิกการการแบ่งแยกนะครับแม้ว่าคุณจะอ้างว่ามันเป็นการแบ่งแยกแต่เท่าเทียมกันแต่เอาเข้าจริงๆแล้ว นะครับนะแต่เอาเข้าจริงๆแล้วมันก็ เป็นการแบ่งแยกที่ ไม่เท่าเทียมกันอยู่ดีอะแม้ว่าอ้างว่าเท่าเทียมกันนึกออกไหมเพราะว่าแม้ว่าคุณแบ่งเนี่ยอย่างโรงเรียนเนี่ยของคนขาวคนดำเนี่ยโรงเรียนคนขาวดีกว่าอยู่แล้ว นึกออกไหม เออ นะครับนะ ฉะนั้นก็มีขบวนการของมาร์ตินลูเทอร์คิงจูเนียร์เนี่ยนะครับนะเป็นขบวนการใหญ่ นะประกอบกับก็มีการเรียกร้องให้มีการจัดสวัสดิการนะครับให้ดูแล นะมีการจัดสวัสดิการ นะ ต่างๆเพราะว่าความเป็นอยู่ของคนผิวดำเนี่ยมันย่ำแย่มากเพราะบอกว่าอเมริกาเนี่ยเป็นระบบทุนนิยม ใช่ไหมความเป็นอยู่ความอะไรต่างๆของคนของคนผิวสีเนี่ยมันมันย่ำแย่มาก นะครับพอเป็นดังนั้นแล้วนะพอเป็นดังนั้นแล้ว มันก็จึงเกิดการเรียกร้องนะครับนะให้มีการจัดสวัสดิการซึ่งงานของจอห์นรอลส์นี่แหละ ที่เกิดขึ้นมาในในในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย นะครับงานของของรอลส์ที่เกิดขึ้นมามาในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ยเกิดขึ้นมาเพื่ออธิบายหรืออย่างน้อยที่สุดเนี่ยผมคิดว่านะสนับสนุนไอ้ขบวนการเหล่านี้ นะครับแห่งความเท่าเทียมการสิทธิเขาเรียกขบวนการสิทธิมนุษยชน นะครับเขาเรียกว่าขบวนการสิทธิมนุษยชน อืม ขบวนการสิทธิมนุษยชนต่างๆเนี่ย นะ มันก็เรียกร้องทุกอย่างแหละนะยกเลิกสงครามเวียดนามด้วยเพราะเป็นสงครามที่เขามองว่ามันเป็นสงครามที่ของคนรวยอ่ะแล้วส่งคนจนไปตายแล้วมันก็อเมริกาก็ไม่ได้อะไรคนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดในสงครามเวียดนามคือประเทศไทยผมจะบอกให้นะครับเพราะว่าอเมริกามาตั้งฐานทัพมา ทำให้มีการพัฒนาอย่างก้าวหน้าเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดอเมริกาก็กลัว ใช่ไหมเออก็กลัวว่าประเทศไทยเนี่ยจะกลายเป็นคอมมิวนิสต์ นะครับนะ ฉะนั้นจึงจึงมีการ นะ เขาเรียกว่าอะไร จึงมีการ อธิบาย นะครับนะจึงจึงจึงมีการอธิบายว่าเออ การที่ รัฐควรจะเข้าไปเรียกร้องหรือเข้าไปจัดการหรือเข้าไปทำการสนับสนุนสิ่งต่างๆเหล่านี้เป็นสิ่งที่ชอบธรรม เจ้าเราบอกอ่ะโอเคถ้าผมพูดเฉยๆเนี่ยมันก็ไม่มีใครฟังใช่ไหมผมต้องสร้างชุดคำอธิบายขึ้นมาชุดหนึ่ง นะครับต้องมีการสร้างคำอธิบายขึ้นมาชุดหนึ่งเพื่ออธิบายว่าโอเคนะ คนเนี่ยมันจะถูก กดขี่แบบนั้นไม่ได้ถามว่า ทำไมไม่ได้รอก็สร้างคำอธิบายขึ้นมาไง นะครับนะสร้างคำอธิบายซึ่งไอ้สิ่งเนี้ยคือสิ่งที่ผมจะอธิบายต่อไป นะครับนะแต่ที่ผมพูดบริบทที่คุณฟังคุณจะได้ไม่งงไงเพราะเวลาสมมตินะเราสอนเรื่อง สัญญาประชาคมเนี่ยคุณก็ต้องรู้บริบทของไอ้ฮอบล็อกรุสโซก่อนแบบเดียวกันแต่ของรอสเนี่ยก็เป็นอีกบริบทหนึ่งมันของมาร์กเนี่ยที่ผมพูดไปตะกี้เนี่ย นะ เออ มันก็เป็นอีกบริบทหนึ่ง นะครับฉะนั้นผมจึงพูดบริบทก่อนเดี๋ยวข้างหน้าผมจะอยู่ตรงนี้แล้วผมก็จะมาพูดเรื่อง theory of justice ว่า Rawls เขามีวิธีการยังไงในการอธิบาย นะครับอาจจะหยุดไปตรงนี้ก่อน